พี่น้องจ๋า ข่อยเปิดปุกเห็ดสิผัดให้ลูกกิน ลูกสิเอาหมู่มากินข้าวนำ ข่อยอบไก่กับผัดเห็ด นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานใส่กระปุกสิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่กระปุกข่อยเทออก ฝามันสิเป็นจั่งซี้ นี่ เก็บได้เป็น 10 ปีพุ้นนะพี่น้อง นี่ข่อยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าเวลาข่อยเทออกสิเป็นจั่งใด อันนี้ฝานี่เอาถิ่มพี่น้อง ฝานี่เอาถิ่ม มันมีฝาสำรองยามสิเฮ็ด อันนี้ฝานี่จ่งไว้เด้อพี่น้อง นี่ เป็นจั่งซี้ มา นี่ งามบ่พี่น้อง เบิ่ง เฮ็ดเป็นจีเป็นจีเป็นดอกอย่างงามเลยนี่ ไอ้ข่อยสิเอามาผัด นี่ น้ำมันสิเป็นหน่วยใหญ่จั่งซี้ บัดนี้เฮาล้างซะก่อนเด้อ ผัดแบบสูตรฝรั่งสิเฮ็ดเป็นดอกเป็นดอกเลยพี่น้อง อันนี้คือแบบชนิดที่หมู่ดองกระปุกเด้อพี่น้อง อันนี้คือเห็ดเผิ้งดองเนาะ เห็ดละโงกดอง งวดหน้าข่อยสิมาแกงใส่หน่อไม้เห็ดละโงกดอง เพราะว่าอีกจักหน่อยก็ได้เก็บแล้ว เด้พี่น้อง มาเบิ่งทอดอีกทีค่ะ นี่พี่น้องจ๋า ใส่น้ำมัน เฮ็ดไฟอ่อนๆ ข่อยเด้นี่ ข่อยเฮ็ดไฟอ่อนๆ แล้วก็เอามาใส่ผัดเลยพี่น้อง มาทอด ทอดเบาๆ เด้ ไฟเบาๆ บ่ได้ผัดตุยรวยตุยรวยคืออันของบ้าน คือเฮาผัดผักผัดแน่นเนาะ ข่อยสิเฮ็ดไฟอ่อนบ่พี่น้อง เป็นดอกเป็นคำเป็นคำอยู่ อันนี้หมู่รุ่นกระปุก นี่ข่อยเฮ็ดจั่งซี้เลย นี่ข่อยปาดออกมาจักหน่อย จั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดไฟอ่อนๆ บัดนี้ก็สิใส่เนย ใส่หอมจักหน่อย กระเทียมจักหน่อยตั๊วพี่น้อง แล้วก็กินได้ซั่นตั๊ว มาเบิ่งอีกทียามมันสุกเด้อพี่น้องเด้อ มันสุกแล้วเด้ เพราะว่าต้มลวกแล้วมันสุกแล้ว เพียงแต่ว่าให้มันรวมกันให้มันนั่น เข้าอันพริกบ่ใส่เนาะ เข้าเกลือ เข้าอันกระเทียม เข้าหอม เข้าเนย มาผัดใส่เนยว่าเถาะ ผัดใส่เนย นี่พี่น้องจ๋า ใส่กระเทียมกับอันหอมเอชาลอตเนาะ หอมแดงบ้านเฮาน่ะ แต่ว่ามันเป็นของฝรั่ง ใส่หอมแดง สุกแล้วเด้นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ใส่เนย เนย ใส่นี่ ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ผัดใส่เนย เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง บัดนี้เขาสิหยิบเป็นอันเป็นอันไว้ไปกินกับไก่อบ ไก่กำลังอบอยู่พี่น้อง เฮ็ดให้ฝรั่งกิน วันนี้เก็บ เมลานี่เอาหมู่มากินข้าวเฮียน หลังเลิกเรียนพี่น้อง ใส่เกลือเม็ดเล็กๆ มาละจักหน่อย ง่ายๆ เด้อพี่น้อง อันนี้คือเห็ดกระปุกเนาะ อยากนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเห็ด อันนี้ใส่แป๊กซีน คือแป๊กซีนนี่คือผักชีฝรั่งน่ะพี่น้อง ผักชีเขาเอิ้นแป๊กซีน บ้านเฮาก็ผักชีจีนเนาะ อันนี้ผักชีฝรั่งแป๊กซีน มันจะหอม รสชาติหอม เห็ดกระปุกพี่น้องนำเสนอเมนูเห็ดกระปุก ที่อัดกระปุกไว้เฮ็ดหยังกิน แกงก็ได้ อ่อมก็ได้ ได้ทุกแนว แต่ว่ามันเป็นของฝากดี หิ้วกระปุกไปฝากกันเลยนะพี่น้อง หมูแช่แข็งมันต้องมาละลายมานั่น มันบ่ดีปานใด หมูแช่แข็งเจ้าของก็เก็บถิ่มในกระปุก ไปฝากเพิ่น เพิ่นเก็บสามารถเก็บไว้โดนเนาะ ฝากคน นี่ล่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อย คันผู้ใดอยากให้มีรสชาติกลมกล่อมก็ใส่รสดีบ้านเรานิดนึงเนาะ เขาก็สิหยอดจักหน่อย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โชคดีมีสุขรวยๆเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า นี่กินกับอบไก่ ไก่กำลังอบอยู่นี่พี่น้อง นี่อยู่ตู้อบ กินกับอบไก่นะคะ เข้ากันตัวพี่น้อง อบไก่กับทอดเห็ดนี่ล่ะ ว่ากินกับหยัง กินกับอบไก่ ของดีของฝรั่งเลยเด้อนี่พี่น้องจ๋า